อืม อร่อยอ่ะคำใหญ่เวอร์
วัตถุทรงกลม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพีชพินิจนะครับ กับรายการวัตถุทรงกลมครับ และวันนี้เรากลิ้งมาที่นี่ครับ High River Café ครับ ที่นี่จะตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มครับ ที่นี่นะครับนอกจากจะมีเครื่องดื่มและของกินเล่นแล้วนะครับ ยังมีอาหารแล้วก็รีสอร์ทที่พักด้วยนะครับ นี่เลยครับ The Antique Riverside Resort ครับ เฮ้ย ตรงนี้คือแม่น้ำแม่กลองเหรอ ใช่ป่ะ อุ้ย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า กว้างอยู่นะ คาเฟ่เขาก็จะเป็นสไตล์เหมือนแบบอารมณ์แบบแคมปิ้งอ่ะ เนาะใช่ไหม แล้วแบบเออนั่งแบบอยู่ริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยดูสิ แล้วก็มีมุมบรรยากาศแบบว่าให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ริมน้ำอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ถ้าตอนเย็นๆเนี่ยเขาบอกมีพระอาทิตย์ตกด้วยเนาะให้เราแบบไปนั่งดูกันได้นะ ห้าโมงครึ่งหกโมงใช่ไหมเออดีอ่ะ และนี่นะครับคืออาหารที่เราสั่งมานะครับ เราสั่งมาเป็น Flying Pork Burger นะครับ เบอร์เกอร์หมูที่จะมีรสเผ็ดนิดๆนะครับ แต่ว่ากินแล้วรับรองอร่อยแน่นอนครับ แล้วก็นี่เลยครับเรา add on มาเป็นเฟรนช์ฟรายทอดนะครับ จะเป็นแบบนี้อ่ะลักษณะแบบอันกลมเนี่ยน้องยิ้มเงี้ย นี่ ยิ้มแป้นเลยนะครับนี่ แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ เราสั่งมาเป็น Dutch Cocoa นะครับ แล้วก็เป็น Mixed Berry นะครับ มาชิมกันดูดีกว่าครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่เลย Flying Pork Burger นะ เอาไม้ออกก่อน โอ้ชิ้นใหญ่มาก ต้องกัดไงอ่ะ
คำเดียวให้หมดสิ
อุ้ยได้เหรอไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ขอเล็งแบบว่ามุมกินก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าวไก่ค้างไก่ค้าง อืม ตัวแป้งเบอร์เกอร์เขาอะ จะมีความกรอบๆนะครับแล้วก็ซอสเนี่ยจะเป็นเหมือนซอส mayo จะมีความเปรี้ยวๆหน่อย จะบอกว่ายังกัดกัดไม่โดนหมูเลยคำมันใหญ่มากเดี๋ยวก่อน ขอกัดอีกทีนึงแบบ อืม หมูเป็นแฮมเบอร์กอะ อร่อยอยู่นะ โอเคแล้วก็ผักเนี่ย สดเวอร์ กรอบกรุบเลยครับ เฟรนช์ฟรายทอดบ้างนะครับนี่ กินได้ไหมเนี่ยน่ารักอ่ะจะกินน้องแล้ว จิ้ม อืมเรื่องเกี่ยวป่ะ อุ้ยอร่อยนะ อันนี้จะมีรสชาติเค็มๆหน่อยนะครับนี่นะครับก็จิ้มซอสเอาแล้วกันเนาะอืม อืมอร่อยอ่ะ และเครื่องดื่มครับ mixed berry นะครับนี่ละลายหมดแล้ว หืม อร่อยมาก เป็นผลไม้จริงๆนะไม่ใช่น้ำผลไม้กล่องนะเอามาปั่นรวมกันเนี่ยอุ้ยอร่อยอ่ะสดชื่นเลยอ่ะอากาศแบบนี้ หืมใช้ได้เลย แล้วก็อันนี้นะครับดัชโกโก้นะครับ โกโก้ที่มีความเข้มข้นไอ้ก็ละลายแล้วเหมือนกันจริงๆเขาแยกมาเป็นชั้นนะนมกับโกโก้นะครับแต่เนี้ยละลายแล้วแต่เดี๋ยวเราคนให้มันเข้ากันก่อน หลอดเป็นแบบรักโลกด้วยอ่ะเป็นกระดาษอ่ะดูสิ หืม เข้มข้นมากโกโก้ คนชอบโกโก้เนี่ย lover แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนนะครับโอ้ยมันคำใหญ่มากเลยจะกัดหมดไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน เอายังไงอ่ะเงี้ยก็ อ้าว โอ้ขังไก่ขาอ่ะอ้าวอ้าว อืม อืม อร่อยอ่ะคำใหญ่เวอร์ น้าเปล่า นี่จะแบบจนจระเข้อยู่อย่างงี้ป่ะอ้าปากอย่างงี้ป่ะ คำใหญ่มาก นี่ไงเป็น feel แบบแคมปิ้งเลยนะครับนี่ไงก่อกองไฟได้ด้วยเนี่ยมาดูสีเห็นไหม ลูกเสือไงฮู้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 อย่างนี้เลย จบไปแล้วนะครับกับการพามาเที่ยวที่ High River Café นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปข้างล่างนี้นะครับ ก็ตามมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของทางช่องไปนะครับ อี พี หน้าเราจะกลิ้งไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมนะครับ ไปแล้วครับ